ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาเมื่อนี้เจ้า โคมัสึ350แรงโอ้350แรงแก่งน้ำต้อนครับบริเวณบนศาลปกครองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพุ่นนะปาดพุ่นนะแล่นบึนวันบึนวันอยู่เอา มีแต่แมคโคร360แรงมาหาเงินอยู่แก่นี่สายแข็งสายแรง เจ้าพ่อรถบรรทุกผู้ใดมาหาเงินอยู่มาทางนี้มาเด้อท่านผู้ชมไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหจก.นามศรีรุ่งเรือง เอาไทยอัปเดตไม่ ได้กล้องไม่แล้วเป็นดา ติดตาม เบิ่งภาพงามๆยาวๆได้เด้อครับท่านผู้ชมเอ้ยพอนึงนะมันถ่ายโดนบ่ได้โทรศัพท์ memory มันเต็มบานนี้ได้ กล้องบักโอโปหรือโอโป้พวกน่ะเอา แข่งน้ำต้อนงานมหากาพย์ครับใครจะมาทำก็มา งานเงินสดก็มีงานเงินเส้นก็มีแล้วแต่สิไปหาเฒ่าแก่ใดมากเฒ่าแก่ใดทั้งคน แลนจวดจาดจวดจาดโอ้พวกน่ะ แลนเงินสดสายแข็งสายแรงเพิ่นเบิกเงินไป5 ล้าน กลัวเรามันติงวดนึงนั่น ผมเคยเฮ็ดนึงนั่นเลยเบิก600,000เกือบตาย เบิก600,000งวดใหม่ที่เบิกเท่าใดกำลังพิจารณาอยู่เอา ท่านผู้ชมเอ้ยเจ้า โคมัสึ บักดูดน้ำมันจวดจวดจวดตักนิดนึงตักใส่จักตัก เมื่อเช้าไปเบิ่งบักดูซ่านบักดูซ่านนี่3 มื้อ มื้อที่4นี่ขี้แตกเลย งานแก่งน้ำต้อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับงานมหากาพย์ใครทำได้ถึงได้เงินทำไม่ได้ก็เมียบแฉได้ตับร่ำหมอยตับร้อยยิ้ม คนเบิ่งสิถอยเข้าไปสิได้ใส่ยักตักเบิ่งเด้อสินับตักให้เบิ่ง ดูสั้น3 มื้อ มื้อที่4ใส่บ่ได้รถดำที่พัง นี่นะครับท่านผู้ชมเจ้าโคมัสึมันสิจักตักเนี่ยเอา10 ล้อคันนี้ อีหลงคือกันละมื้อเช้าก็อีหลงอันนั้นก็อีซูซุ นั่งฟ้าบ่ ทนครับรถรุ่นนี้ใส่ดีเป็นตะไนแข็งแรง เจ้าอีหลงตระกูลอีหลงมิตซูนี่บัดเป็นรถ6 ล้อบ่ดัง บัดเป็นรถ10 ล้อคือดังใช่ไหม เอาบางเดือนนึงตักนี่เอา เติบใส่ เป็นยังไงจวดจาดจวดจาด เอา ตักที่สองที่ได้ตักบ่ พวกน่ะ คุยหยังกันน้อบ้านนี่เอาจวดจาดจวดจาด โอ้แจกยังกันบ่มือแมคโครคน ยาสูบตี เพิ่งได้นับตักเดียว เอา เอ๊บ <coughs> ผมซื้อมาแล้วครับผมมาซื้อนี่ ดูดน้ำมันจุบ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 ให้ก็ปลาไหลปลาไหลถึก เหล่าขาว มีเท่าไรก็เติมลงไปมีลงไปก็เติมลงไปโอ้ยดูดจุบจุบจุบ เจ้าวันโบเจ้าแคทนี่ใครแน่ นี่เมื่อที่ สอง เมื่อที่สามจะเป็นยังไง ปวดแลนมาจวดจวดจวดเป็นขบวนการ10 ล้อเอา เจ้าพ่อ10 ล้ออยู่ในแกงน้ำต้อนหมดอันนี้เอาตักต่อไปเมื่อที่สามเติบ โอ้ดูซ่านมันใส่แค่ สามเมื่อก็ไปแล้ว พอมาซื้อมันคือใส่สี่เมื่อ ผมว่าจะไปซื้อผ้ามาห้องอยู่ข้าเจ้าห้องแบบนั้น กันติดยิ่งใส่ซ้ำนั่นตะขอบมัน ดำมันที่ไหลจวกจวกหลด เมื่อที่สี่ ไปยังบ่ไปเมียบแฉเด้ ทางมันแล่นไง เอา ปีกแล้วมา โอ้แล่นง่ายๆเพราะว่าเพิ่นแต่งทางให้ดีเพิ่นเอางานเอาการ อยู่ของบริษัทจ้างงานเที่ยวปล่อยลอยแพ อยู่นี่เขาเจ้า จ้างเป็นชั่วโมงครับ จ้างรถ10 ล้อเป็นชั่วโมง ใส่ซีตัก เอา ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับเด้อหจก.นามศรีรุ่งเรืองซื้อ กล้องไม่แล้ววันนี้ถ่ายเห็นมัดหอดศาลปกครองถ่ายสุเจียสุมุมได้มัด แต่ก่อนนี่ถ่ายบ่ได้ เอิบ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  เจ้าอยู่นี่ตาโดนเราเตี้ย
โดนแล้ว
วาด
แก้วรถกลับบ้านคุณแล้ว
ฮะ
แก้วรถนั่นกลับบ้านคุณแล้ว
เจ้าไปอยู่น้ำใหม่อรลักษ์ตาโดนเราเตี้ย จักปีแล้ว
เดี๋ยวปีสองอ่ะ
เตี้ย มาอยู่ในแจ้งเนี่ยโอ้ยเจ้าคือได้ขับคันไงแถววะ เป็นไงสบายดี
สบายดี
โอ้ยคอยว่ามันผู้ใด
วันนั้นไปตลาด
เอาพ่อน่ะป้าสวัสดีครับ ฝากกดติดตามไหมเด้อหจก.นามศรีรุ่งเรืองนี่ วางใดก่อ โอ้ ป่าโตได้ขับรถใหม่อันนี้อยู่นี่2 ปีแล้วดิ ได้ดีอยู่ดอกเงิน
ไอโยแล้วก็อันนี้เขาก็จ่ายสิล้อเงินสด
เออหูจักโยเพิ่นบอกโย ข่อยขุดอยู่แจนั่นเด้ เอาข่อยก็อยู่2 ปีสิ3 ปีแล้วเด้
ผมมาอยู่น้ำเพิ่นในปี นี้ละ
ทั้งล่างจะได้ขุดบ่เออ ขุดอยู่พุ่นข่อยแล้วพอดีน้ำท่วมขึ้นมาเทิงนี่น้ำท่วมพอดี บานในเล่ขุดอยู่แจนั่นแต่ว่ามันบ่เหลือดอก เพิ่นจ้าง ได้แต่บริษัทละ ซุ่มมาเฮ็ดนี่ได้แต่ปลาบักเหง้าล่ะ
แล้วเนี่ยผมว่ารถเอียงกับรถผมบริจ้างนะจ้อ
บ่ได้จ้างเติมน้ำมันคือเก่า
น้ำมัน
เชี่ยวละ
กับลูกน้องอีก
26 บาทเสียภาษีมันบ่เหลือเด้ แต่ว่ามันบ่มีงานก็เฮ็ดเล่นไปซื่อ บาทโธ่จังว่าเล่นบัก36ใส่4มื้อเด้ข่อยนับเบิ่งนั่น4หรือ3 3มื้อหรือ4มื้อ3ปานนั้นก็ไปบ่ได้120ติ3มื้อ
103
103มันทางโอ้ยคนบ่เกียรติเด้อมาเกียรติให้ดีๆเนาะ
มาเรื่อยๆ
แต่
มาเกียนเรื่อยๆ
เออ
สักพักนึงเขาก็มาลูกไง
แต่ โอ้เอา คนน่ะปลาเราสิเข้าขั้นใดโอ้ อละลัก ขั้นนี้แล้วมันแห้งนี่มันของแท้ ซื้อมาใหม่ เอา อยู่บันไพหูจักกันเคยขับรถให้ผมอยู่ ผมก็เลยมาถ่าย YouTube เล่นว่ามันผู้ใดลูกน้องเก่า แต่สมัยเฮ็ดงานนำกันอยู่ไสวะ ไปชุ่มแพไปไสไปทุกหม่อง โอ้ เอาท่านผู้ชมเอ้ย เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวได้เงินเฮ็ดอีหลีบ่ได้เงิน เพราะว่าเป็นหยัง ติดหนี้ครับเฮ็ดงาน ถ้าทำงานเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวได้เงินเป็นตะลุ่ย ถ้าเฮ็ดอีหลีนี่เฮ้ย ติดหนี้ครับผู้ใดมาเฮ็ดก็บ่เหลือดอก เพราะว่าถ้าบ่แม่นบริษัท หจก.น้ำสีเรื่องของแท้ใจเอาก็ได้เฮ็ดเล่นไป สู่ไป อันนี้สามตักพะนะว่า สามตักเมียบแค่ โอ้ยอันนี้มัน36บ่ย่านแล้วคนเงินสด130พะนะว่า ไปแล้วไป ขวดจวดจวดเอา โอ้ขวดขวด รุ่นนี้มันหาเงินพันงวด ฉันเขาออกมาจากหาขั้นบางเด้ที่ซื้อมาจากหาเงินวะ เอามาแลนเอาเงิน เอา ซ้อนนี่เด้อท่านผู้ชมไว้มารุ่นจะเอาไหม เพราะว่าเป็นหยัง สิไปส่งงาน เสียงโทรศัพท์เขาก็เลยฆ่ากันคุยกันอยู่งั้นเอา ท่านผู้ชมเอ้ยพวกน่ะโอ้ยรถผู้ใดแห้งก็หอบเอา เงินบ่ได้ซ่อมซื้อมาใหม่ๆแล่นอยู่นี่ เมื่อละ20เที่ยว130 2,600น้ำมัน1,600เหลือ1,100เหรียญละ30,000ขับเอาเองอยู่รอด ถ้าได้เมื่อละ30เที่ยวนี่รวย แต่ว่าต้องตีไปแค่20เที่ยว25เที่ยวพ่อตีเกินนั้นบ่ได้ครับ พ่วน รถคันนี้มันแห้งเนาะ เขามันไม่ รถไม่ก็แล่นบ่ยอมแพ้ไป รถใหม่ๆแรงๆแข็งๆ ไปแล้วผลซ้อน3ซ้อน4จวดจวดจวดเอา เอฟเอ็ดเลด ทั้งจอดทั้งเฮ็ดลาผู้ใด สู่เอา แจแมคโครทา ผู้ใดว่ารวย มีแต่ติดหนี้พะนะว่า อันหมดหนี้ก็รถเก่า อันบ่มีหนี้ก็รวยเอา สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย หจก.นามศรีรุ่งเรืองมื้อนี้ไทย ให้คลิปยาวๆเพราะว่าซื้อ กล้องมาถ่ายคุณแม่วังงานขาวดำงานศพ บ้านนี้แล้วก็เลยลงมาถ่าย YouTube เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสวัสดีครับผม